สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องไปกินไปเที่ยวนะคะ EP นี้นะคะ ไปกินไปเที่ยวจะพาไปเดินชิลกินชิลที่ตลาดสไตล์ญี่ปุ่นกันนะคะ ทุกคนน่าอยากรู้ใช่ไหมคะ ถ้าอยากรู้ตามกันมาเลยค่ะ ในตลาดไนท์ที่นี่นะคะ สไตล์ญี่ปุ่นบรรยากาศดีมีร้านอาหารหรือว่าของกินอร่อยๆให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side.
ที่นี่เขาจะเป็นตลาดสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ เป็นตลาดไนท์นะคะ ทุกคนเปิดเวลาประมาณบ่าย 3 โมงถึงเที่ยงคืนนะคะ แล้วก็ตลาดที่เนี่ยจะออกสไตล์แนวญี่ปุ่นนะคะ ทุกคน แล้วก็มีอาหารของหวานเนี่ยร้านขนมหวานร้านนี้อร่อยมากเลยนะคะ ทุกคน มีขนมหวานหลากหลายราคาก็ไม่แพงนะคะ ตามมาด้วยบัวลอยไข่หวานขึ้นชื่อของที่นี่นะคะ ทุกคน รสชาติบัวลอยเขาเนี่ยจะออกรสชาติแบบมันๆนะคะลูกกลมกล่อมนะคะ ไม่เน้นหวานมากตามด้วยไอติมนะคะ ทุกคน ไอติมร้านนี้เนี่ยไม่ได้อร่อยเฉพาะไอติมนะคะ ทุกคน คนขายก็หน้าตาดีด้วยค่ะ ตามมาด้วยร้านน้ำร้านนี้นะคะ เมนูขึ้นชื่อของเขาก็คือโกโก้แมกมาลาวาอร่อยเข้มข้นนะคะ แล้วก็จะมีเมนูสดชื่นเมนูอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะทุกคน ร้านนี้แนะนำค่ะ เมนูทานเล่นยังไม่หมดนะคะ ทุกคนตามด้วยเครปแป้งกรอบๆไส้แน่นๆนะคะ ร้านนี้เนี่ยจะบอกว่าแผ่นใหญ่และแป้งกรอบมากไส้แน่นแบบกินแบบจุกๆไปเลย แล้วก็จะมีน้ำแข็งใสสไตล์ญี่ปุ่นนมฮอกไกโดนะคะ ทุกคนมีท็อปปิ้งโรยด้วยค่ะ สามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะใส่ท็อปปิ้งอะไรมั่งนะคะ ป๊อปคอร์นหลากหลายรสชาติค่ะทุกคน ร้านนี้แนะนำอร่อยทุกรสค่ะ ตามมาด้วยร้านขนมปังปิ้งนะคะ ทุกคน ขนมปังร้านนี้เขาจะใช้เนยเกรดพรีเมียมนะคะ แล้วแต่ละชิ้นเนี่ยคือไส้ทะลักเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชาไทยใบเตยนมสดนะคะ ทุกคน อร่อยทุกรสเลยจ้า ขนมปังยังหวานไม่พอเรามาเติมโรตีต่อเลยนะคะ ทุกคน โรตีใส่ไข่ราดนมเยิ้มๆซาลาเปาร้านนี้แป้งนิ่มอร่อยนะคะ ไส้แน่นนะคะ ทุกคนไม่ว่าจะเป็นหมูสับหมูแดง ทานซาลาเปาเสร็จแล้วอย่าลืมแวะทานน้ำลำไยหอมหวานด้วยนะคะ ทานของหวานมาเยอะแล้วเดี๋ยวเรามาลองชิมร้านของหมักของดองนะคะทุกคนผลไม้หมักดองร้านนี้จะบอกว่ารสชาติจัดจ้านแล้วก็แซ่บมากค่ะ
Okay.
ตลาดสไตล์ญี่ปุ่นนะคะศูนย์รวมความอร่อยของที่นี่นะคะมีพื้นที่กว้างขวางนะคะทุกคนมีที่นั่งรับลมเย็นสบายนะคะห้องน้ำสะอาดนะคะรวมทั้งมีที่จอดรถแบบว่าสะดวกสบายนะคะมีร้านอาหารหรือว่าของกินอร่อยๆให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยค่ะชูชีร้านนี้หน้าตาน่าทานมากเลยค่ะทุกคนราคาก็ย่อมเยานะคะมาละค่ะมาละค่ะเมนูของทอดนะคะเห็ดเข็มทองทอดเอ็นไก่ทอดหนังไก่ทอดนะคะทุกคนแนะนำบาร์บีคิวร้านนี้นะคะทุกคนบาร์บีคิวอร่อยนุ่มหอมซอสนะคะย่างไม่ได้หยุดเลยค่ะร้านนี้บาร์บีคิวหมูบาร์บีคิวไก่แล้วก็บาร์บีคิวเนื้อค่ะทุกคนดูน้ำแกงกะหรี่เขาจะแบบว่าเข้มข้นรสชาติอร่อยมากๆเลยนะคะแล้วก็จะมีเมนูอื่นยกตัวอย่างเช่นหมูทงคัตสึแล้วก็ไก่ทงคัตสึตามมาด้วยร้านไก่ทอดเกาหลีนะคะไม่ว่าจะเป็นราดชีสราดครีมนะคะหม่าล่าเกาหลี spicy นะคะไข่ปลาหมึกทอดหอมอร่อยค่ะร้านนี้จะบอกว่าน้ำจิ้มเขาเด็ดมากไก่ทอดชิ้นโตๆนะคะแล้วก็หางไก่ทอดร้านนี้เขาจะไม่มีแป้งนะคะทุกคนนี่ค่ะทุกคนมาแล้วของแซ่บอีสานนะคะจะบอกว่าปลาร้านี่หอมหวนชวนกินเลยนะคะแต่ละเมนูเนี่ยรสชาติแซ่บมากค่ะร้านนี้เขาก็ทีเด็ดทุกเมนูเลยค่ะทุกคนแนะนำนะคะขาหมูนุ่มน้ำซุปกลมกล่อมต้องร้านนี้เลยค่ะทุกคนกินข้าวขาหมูแล้วก็ที่นี่เราจะมีร้านข้าวมันไก่รสชาติน้ำจิ้มแซ่บเลยนะคะจะมีไก่ต้มไก่ทอดค่ะเลือกได้เลยหมึกย่างไหมคะหมึกย่างไหมคะน้ำจิ้มรสเด็ดจ้าร้านนี้เขาจะมีทั้งส้มตำแล้วก็ยำแซ่บนะคะไม่ว่าจะเป็นหอยนางรมปูม้าแล้วก็ยำรวมมิตรนะคะที่นี่เขารสเด็ดทุกจานค่ะปลาตัวใหญ่ๆอวบๆเลยค่ะทุกคนชุดเมี่ยงพร้อมน้ำจิ้มรสแซ่บนะคะ ถึงแล้วค่ะ ร้านสเต็กพอเพลงนะคะ เป็นร้านสเต็กโฮมเมดนะคะ ทุกคนทำเองทุกเมนูเลยค่ะ ไก่พริกไทยดำหมูพริกไทยดำค่ะสำหรับสายคลีนนะคะ สลัดเราก็มีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสลัดอกไก่หรือไม่ก็คือสลัดทูน่าค่ะ ร้านสเต็กพอเพลงนะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 49 บาทนะคะ กระเพาะปลาเน้นๆค่ะ ทุกคนร้านนี้รสชาติอร่อยมาก ตามมาด้วยร้านผัดไทยร้านนี้นะคะ ทุกคนเครื่องแน่นๆค่ะ ยังไม่หมดนะคะ ทุกคนไม่ว่าจะเป็นบุฟเฟ่สไตล์เกาหลีปิ้งย่างนะคะ หรือไม่ก็คือจะเป็นร้านยำแซ่บทุกอย่าง 20 นะคะ สำหรับ EP นี้นะคะ ไปกินไปเที่ยวแนะนำตลาดซุกโก้ยอีทนะคะ ศูนย์รวมความอร่อยนะคะ อย่าลืมแวะเข้ามาอุดหนุนหรือไม่ก็คือแวะเข้ามาเดินชมนั่งชิลกินของอร่อยๆกันนะคะ เจอกันใหม่ EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเรา ฝากกดถูกใจ กดแชร์ ช่องไปกินไปเที่ยว และกดติดตามสั่นกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ